นะครับนี่เห็นไหมปลาดุกปรุงรสเลยเรียบร้อยนะครับใส่เครื่องแกงเรียบร้อยใส่กระทงกะทิ
ครับทุกคนวันนี้นะครับเมนูวันนี้ก็คือปลาร้าทรงเครื่องนะครับเดี๋ยวพาทุกคนมาดูว่าปลาร้าทรงเครื่องนี่เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
แล้วก็จัดการนะครับนี่ใส่ผักที่เราเตรียมไว้อันนี้คือเราต้ม ปลาดุกแล้วนะครับนี่เห็นไหมปลาดุกปรุงรสเลยเรียบร้อยนะครับใส่เครื่องแกงเรียบร้อยใส่กระทงกะทิเรียบร้อยแล้วต่อไปคือขั้นตอนการใส่ ผักอันนี้ต้มกับ กระทะไฟฟ้านะทุกคน ใส่ผักนะครับนี่ผักที่เราเตรียมนะพวกพริกพวก เห็ด แล้วก็มีหน่อไม้นะครับนี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย แบบนี้ โอ้ ต้องล้นแน่ๆเลย ต้องล้นแน่ๆเลยทุกคน แต่ว่าผักมันก็จะยุบนะครับเดี๋ยวผักมันก็จะยุบ โอ้อันนี้คือกินทั้งครอบครัวเลยนะครับ กินกันทั้งครอบครัวเลยไม่ต้องกลัวว่าอู้ เยอะขนาดนี้กินหมดไหม ทุกคนดูดิ กินกันทั้งครอบครัวเลยนะครับ ไม่ได้ถ่ายแต่ตอนแรกให้ดูนะ อันนี้คือตอนแบบ ใส่ผักแล้วก็คือเสร็จแล้วนะเนี่ยใส่ผักก็รอผัก สุกแล้วก็ เสร็จนะครับ มีมะเขือพวงด้วยมี ผักแบบจุกๆ ผักจุกๆไปเลยนะครับ นี่ทุกคน นะครับ นี่ เราไม่ต้องคนแล้วนะเพราะว่าปลาเปิดเราสุกหมดแล้ว รอแค่ผักยุบอย่างเดียวเห็นไหมมันเริ่มยุบละ แล้วก็สุกนะครับปลาร้าทรงเครื่อง ก็เป็นเมนูแบบ เนี่ยเห็นไหมข้างหลังเป็นเมนูแบบว่า คือ กินบ่อยอยู่นะปลาร้าทรงเครื่องส่วนใหญ่ก็จะต้มหม้อปลาร้าเนาะแต่อันนี้คือ เอามาทรงเครื่องและหลายคนก็คงเคยกินแหละนะครับทำกินอย่างนี้เลยอร่อยมากนะครับเป็นใส่กะทิ หรือบางคนอาจจะไม่ชอบใส่กะทินี่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เลยแล้วแต่สูตรแต่ของเก่งเนี่ยก็จะทำเป็นแบบนี้ กินกันทั้งครอบครัวเลยครับ